ขั้นตอนแรกนะครับผมก็เอาผักเหียกมานึ่งนะครับ นี่ครับนึ่งก็สีจะประมาณนี้นะครับนึ่งเพื่อให้ผักมันนิ่มนะครับจะได้ง่ายต่อการตำครับ แล้วก็เอาปลาทูเค็มมาจี่นะครับ จี่จนสุกเลยนะครับโอ้โหกล้องจี่เหยียบไหม้เลยครับ เครื่องปรุงก็จะมีพริกป่นหอมแดงกะปิข่าผักชีครับผม หลังจากนั้นเราก็จะเอากะปิมาจี่นะครับ จี่กะปิเสร็จแล้วก็จะเอาข่ามาสับครับ สับเป็นชิ้นเล็กๆนะครับจะได้ตำง่ายๆครับถ้าหั่นเป็นชิ้นใหญ่กินกินไปขบใส่ตอนใหญ่ก็ไม่รู้ด้วยนะครับ จากนั้นก็เอาข่าใส่ครกครับ ตำรวมกับหอมแดงครับ ตำไปเรื่อยๆนะครับจนละเอียดนะครับ นี่ครับยายตำคนเดียวครับกล้องไม่ช่วยยายตำเลยครับผมสงสารยายมากครับโอ้ยายเมื่อยแขนน่าดูครับ จากนั้นก็เอากะปิใส่ตำลงไปครับ แล้วก็ใส่ปลาครับปลาทูเค็มจี่เมื่อกี้ครับ นี่ครับปาดใส่ลงไปเลยครับโอ้ ครับแล้วเอาเนื้อใส่ลงไปครับ ลงไปตำรวมกับข่ากับหอมแดงครับกะปิด้วยครับ จากนั้นก็ตำเนื้อปลากับกะปิให้เข้ากับข่ากับหอมแดงครับ ตำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะละเอียดนะครับ ตำละเอียดแล้วก็ใส่ผัก ผักเหียกนะครับนี่ครับ นี่ครับที่นึ่งไว้เมื่อกี้นะครับใส่ลงไปตำกับ ของที่เราตำไว้เมื่อกี้เลยนะครับนี่นะครับใส่ลงไปเลยนะครับ โอ้ใส่อีกนะครับใส่เพิ่มอีกครับ โอ้ใส่เยอะเลยนะครับ ครับจากนั้นก็ตำให้ละเอียดครับ ละเอียดแล้วก็ใส่พริกพริกป่นนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะครับ ครับแล้วก็ตำครับ จากนั้นก็ซอยผักชีใส่ลงไปครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตำผักเหียกครับ